โอเค แล้วก็จะทำการเข้าใหม่
สวัสดีครับ
รอ
ง่วงอะ
อุ้ย เล่น โอเค เข้าเลย
สวัสดีค่ะฟู
เข้าเลย เรากำลังเข้า
เทมแล้วเราจะไปหายังไง
ส่งพิกัดให้เดินมาเองไง
เทมเปิดพิกัดไว้เหรอคะ
อืม ถ้าจะเปิดพิกัดนี้ต้องตั้งค่า แต่ตอนนี้เราต้องจัดการมอนก่อนนะ จำได้ไหม เมื่อคืนคือเรากำลังจะตายแล้ว ภาพก็ตัดเลย รู้สึกว่าเล่นอันนี้คือภาพตัดบ่อยมาก
ใช่ใครเมมเต็มเหรอเนาะไม่รู้สิ
นี่ก็ได้ ได้ไว้ไหนดี มันเข้านานมากเลยอ่ะ
เราเข้าก่อนเทมอีกอุ๊ย
เอ้า เช้าแล้วเหรอ
ยัง
แสดงว่าไม่มีมอนแล้วปลอดภัยทำ
ไม่มีบอลบ้านเธอสิ
<laughs> เสียงซอมบี้ ไม่ แล้วคือทำไมเจ้าของแบบเข้าช้า
ไม่รู้เรื่องของคุณเทมจะปรับไปโหมด hard ทำไม
ก็ ก็มันน่าจะเล่นมันกว่าไง
มันมากเลยจะตายแล้วเนี่ย
โอเค เข้าแล้ว
ฆ่ามันดิ
อ้าว ทำไมไม่มีของอะ
เทมตายไงอย่างนั้นอ่ะ
อ้าว ตายยังไง
ฆ่าเลยฆ่าเลย
ทำไม ทำไม ทำไมมันตีสองครั้งเนี่ย อื
นี่ฆ่าแล้วละจบ
ม แล้วของหายไปไหน เอาเกิด
อยู่กับโล่เนี่ยไง
อ๋อ
ก็มาเก็บดี
ไม่ไม่ไม่ แล้วตายได้ไงเมื่อคืนน่ะ คือเราภาพตัดแล้วมันก็ตายเลยเหรอ
ไม่รู้ก็
โอเค ขวานทองยังอยู่นะ เก็บเก็บเก็บ
ของโล่หายเยอะเลย
น่าจะหายพอๆกัน โอ้ทิพย์จำได้ว่าจะมีชุดเกราะเยอะแยะไม่ใช่เหรอ
เออก็เดี๋ยวคืนให้นอนก่อนให้เช้าก่อนเร็วนอนนอนนอน
โอเคโอเค
ทำไมมันมี
มีอะไร
เทม
อะไร
เรานอนไม่ได้
ทำไมอะ
ก็เพื่อนคุณเข้ามาเพิ่มอีกคนนึงอ่ะให้นอน
ใช่เพื่อนเหรอ เราต้องส่งพิกัดก่อน
เปิดพิกัดเร็วค่ะเปิดเลยเปิดเป็นไหมเนี่ย
เปิดพิกัด setting ดูรอบข้างให้ด้วยนะ
อืม
setting แล้วก็โหลด กดอะไรอะ เปิดพิกัดยังไงอะ
กด setting
อ่า
ไถตรงหาเปิดไถตรงนี้
อืมอืมอืม
หาตรงที่มันเปิดว่านอ่ะซอมบี้จะฆ่าเทมแล้วอ่ะ
เปิดวัน day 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 นี่ไง show day
ซอมบี้กำลังฆ่าเทมอยู่
อ้าวช่วยด้วย มันมันมันแค่เปิดวันแต่มันไม่ได้เปิดพิกัด
ก็อันข้างบนไงไม่ฟังอ่ะเปิดแล้วแล้วเทมก็แบบอันนี้อ่ะ
<laughs> เอาเอาโชว์โชว์โชว์เมื่อกี้ อยู่ไหนอ่ะ โชว์ดี อันนี้เหรอ โชว์ เอาเอากดมั่ว
ของใครเป็นของใครไม่รู้นะ
เออ
เปิดยัง
ไม่รู้ เปิดแล้วละมั้ง ยัง โอ้ ตายเลย สร้างแบบใหม่ดีกว่าไหม
เอา
หยอกหยอกไม่หยอก อืม
เอาดี พูดดี
โชว์เดย์ต้องกด ถ้าทำไมมันวาร์ปไปเนี่ย อ่า เห็นพิกัดไหม
อืม เห็นแล้วก็ส่งให้เขาเลย ส่งให้มอสไปไปเร็ว
แคปอยู่ใจเย็นพี่
ๆเทมก็รู้ว่ามอนมันเยอะ
อืม
แม่มดอะเนี่ยเรานอนไม่ได้
รอก่อน
เร็วมาเก็บของเร็วเดี๋ยวของหายเนี่ย creeper จะมาระเบิดแล้วเนี่ย
รอก่อน
ก็บอกไง
เอาค้าง
เนื้อสเต็กนี่ของใครเนี่ย
เทมเนื้อของเทมหมดเลย
อืมอืมอืมเรารู้ได้ไง
ก็เทมเป็นคนทำอ่ะ
โยนมาให้ละ
ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ
อ่าของเทมของเทมหรือเปล่าไม่รู้แต่ใส่ไปเถอะ
ของเทมไม่ได้
มีตรงซอกเนี้ยมีตรงซอก
ของเทมไม่ได้แชร์นะ
เก็บตรงนี้ด้วยดิ
โอเค
ของเทมไม่ได้แชร์หรอเราจะไม่เอาเหรอ
มันจะพังแล้วนะ
อ่ะงั้นก็เอาอ่ะมีอีกอันนึง
ไม่เป็นไรจังเถอะฟาร์มใหม่เลยแล้วกัน
อืม
อุ๊ย มีไม้ด้วย มีเหล็กด้วยเชน เชน เหล็กเชนอะ เอาไหม
เอาดี
เอาบ้านเทมเทมโยนไว้ให้ละ กูกูกิกากากูกา
ของเทมมีอะไรบ้าง
ตอนเนี้ยนะ ในตัวเหรอ
อ่ะชุดชุดเนี่ยเอามาเก็บดิเร็วเทมซอมบี้กำลังเดินมาเนี่ยหลังเทมอะหลังอะ
<laughs> แตกหนึ่ง
อืมใส่ชุดก่อนดิเอาไปเอาไป
ปวดแขน
อืมก็ปวดไป
ปวดไปแปลว่าอะไร
ค่อยแบ่งของไหม
อืม ได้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  หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เก็บของในกระเป๋าเลยเทมมีกระเป๋านี่
ใช่ ในกระเป๋ามีอะไรเนี่ย ดอกไม้
สร้างบ้านยังไงต่อดีนะอย่างนี้โอ้ย
สะ สาม สี่ ห้า
เสียงใครโดนตี
เข็มฉันโดดลงไม่ได้โดนตี สองสามสี่ห้า
ก็แค่กลัวว่าจะเป็นโรค
ถ้าวางขนแกะมันจะทำให้ไม่เจ็บใช่ไหม
ฮะ
สองสามสี่
วางขนแกะหมายถึง
วางขนแกะ แบบเวลาเราโดดลงอย่างนี้ใช่ไหม มันแบบปึ๊บ เออ ก็เจ็บเหมือนเดิม pickaxe อยู่ไหนน่ะ ซอมบี้สู้กันเหรอ
ว้าว ซอมบี้สู้กัน
รัดคิว เอ้ย
โทษ โทษ โทษ
โห
มองเทมเป็นซอมบี้อ่ะ
แครอทดิบนี่กินได้ใช่ไหม
เทมพูดว่าอะไรนะ
เชน creeper creeper แครอทดิบ
กินได้
มา ตีตีเชนจะระเบิดบ้านเชนแล้ว
เทม
อ้าว
เทมเก็บเลย มันมี creeper อีกตัวอยู่แถวนั้นอ่ะ
อื มคุณชนะ
เก็บเลยสู้ๆนะ
มานี่มามานี่มา เฮ้ยมันยิงมาได้ยังไง เอาตัวนี้ก่อน
ระเบิดอีกละ เทมไม่สวยแล้วเนี่ย เทมไม่ยอมนอนเนี่ย
จะตาย เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่ง
เราไม่มีดาบ
ไม่ไม่ ไม่หนุกเลย
อืม ไม่หนุกเลย
ตายอีกแล้ว
ใช่ตายอีกแล้ว
ค่อยอุดก็ได้ ในตัวก็มีนี่ไม่ใช่หรอดินอะ ระวังแมงมุมนะ
อืม ในตัวก็มีดินอะไร คุณพูดถึงอะไร
ในตัวเธอเมียมีดินอะ
อ๋อ
แต่มอจะมาได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
อืม อุดเท่าที่อุดได้ก่อนแล้วกัน อากาชิโรโรโร มาเริ่มสร้างบ้านกันดีกว่า เนี่ยจะมีเสาบ้านมีพื้นบ้านแล้วนะ
เราก็มีเสาแล้วกำลังมีพื้นบ้าน
บ้านเชนเหลี่ยมเหมือนกันเลย
ทำไมอ่ะ ก็เกมมันเหลี่ยมจะให้กลมหรือยังไง
ใช่
อ๋อ
ก่อนนะเราจะต้อง เลือกบล็อกในการสร้าง หินหายไปไหน
โดลัดไปเอง
ในตัวเหลือหนึ่งอันน่ะอ๋อ
จะเอาก็เอาไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โยนมาโยนมาโยน
โยนไปแล้วเนี่ย ไปไหน
ฆ่าแกะไง
เออรีบมาเก็บแล้วกัน อยากได้อะไรก็บอก
ขอหินเพิ่ม
หินเราก็มีแค่นี้เอาไปครึ่งนึงของโล่เนี่ย เอาไป
ขอบคุณครับ
<sighs>
ไม่ถอนหายใจอย่างนั้น
ก็เหนื่อยทำไม
เหนื่อยอะไร
ก็เหนื่อย
นี่
กว่าจะนอนได้บ้านก็ไม่สวย จะมีคนดูหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
ถ้าไม่มีคนดูโหวตบ้านะ
ก็ก็ไม่เป็นไรก็โหวตกันเองไง
โหวตกันเองแล้วก็จะลง
อะไรนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
โหวตกันเองอะไรนะ
ไม่มี
<laughs> อะไรอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเออไม่มี
เออก็ไม่มี
ทำไมมันดูไม่ค่อยเท่ากัน อ่า ก็ไม่เท่ากัน เนี่ยดูบ้านที่เป็นตัวอย่างเนี่ยไม่เหลี่ยมนะ
อืม
เห็นไหม
ของโลกก็คงน่าจะไม่เหลี่ยมนะ ก็กำลังคิดแบบนี้
บ้านไม่เหลี่ยมแต่คนสร้างอะเหลี่ยม
ใครกันแน่พูดดีๆค่ะ
ทำไมมันสี่บล็อกทำจำได้ว่าทำทำสิบอ๋อก็ถูกแล้ว ใช่ไหมล่ะใช่ละ คิดซี
อีซี
สร้างทำไมทำไมมันแบบ แล้วเราต้องสร้างตรงนี้ให้มันกลมๆนะทุบตรงนี้ออกดีกว่า เฮ้ยหรือว่าอีกตรงหนึ่งกลมดี ฝั่งนี้ดีกว่า
เมื่อไหร่ผีจะมา
น่าจะกำลังออกเดินทางอยู่
อืม
เอาตรงนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเราจะทุบเสาตรงนี้ออกเฮ้ยแต่ว่าเป็นบันไดก็ได้นี่เนาะ ไม่เป็นไรทำพื้นก่อน ไว้ก่อน
อืม
ศูนย์กลางของวงกลมตรงนี้ก็คือทางเข้าเท่ากับว่าอยากได้ตรงนี้ประมาณ ไม่ใช่ละ ประมาณนี้เออ
ต้องขยายบ้านนิดนึง ตัวเต็ม
ขนาดตายไปแล้วนะ
ก็เก็บของหลายๆคนมา
หลายๆคนมีกันอยู่สองคน
ก็เก็บของเทมที่เทมตายแล้วก็เก็บของโลที่โลตายแล้วโลก็ตายอีกรอบโลก็เลยเก็บศพของตัวเองก็แล้วก็เก็บศพของเทมอีกรอบหนึ่งไง
ตอนนี้เดินเข้ามา
ก็หลายคน
อ๋อ
หลายศพ
น่าจะหลายศพนะไม่ใช่หลายคน
นั่นแหละหลายศพ
มันยังไม่กลม มันก็เหลี่ยม
ก็คนสร้างเหลี่ยมไง
ไม่จริงนะคะอย่าเชื่อ
แล้วรู้ได้ไงคะ เชื่อได้ไงคะเชื่อถือได้เหรอคะ
หินหมดแล้วอ่ะอือไปทำอุ้ยหรือว่าเราไปลงเหมืองดีนะ
หน้าบ้านเทมจะเสร็จหรอ
เราลองแบบเราไงสร้างแบบนับคะแนนไหมแบบทำเสร็จจะได้คะแนนอย่างเงี้ย
อืม อยากลองก็ลอง
ทำไม
อุ้ยเสียงซอมบี้ใต้น้ำน่ากลัวจัง
นี่คือสิ่งพูดดูแบบอุ๊ยน่ากลัวจัง เอาเอา <laughs> ไม่บ้านบ้านติดไฟเมื่อกี้
ฮะ
ไม่เมื่อกี้เห็นไฟ ซอมบี้โดนเผาเต็มเลย เจนด้านหลังอะระวังนะ
ทำไม
โดดไปเลยโดดไปเลย
ไม่เอา เราโดดไปเราเสียเปรียบ
อ๋อเหรอ
ใช่จ้ะ
ถ้าทำตรงนี้เป็นบันไดมันเหมือนจะเป็นบ้านที่เทมเคยสร้างในบล็อกแมนเลยอะ
อืม
ในในบ้านเราต้องมีถ้ำ ทางนี้จะเป็นทางลงถ้ำเออ แล้วทำไมพื้นมันเป็นยิ่งนี้ช่างมัน ทางนี้ทางลงถ้ำแล้วเราก็ต้องมีฟาร์มเออไอเดียดี ถูกครับอืม อุปกรณ์ในการใช้สร้างก็มีไม้แสดงว่าขาดสติ๊กแน่ๆเลย ครับไฟก่อน ต้องมีไฟ สติ๊กสติ๊ก เออ พัว โอเคพร้อมอุ๊ยหมูหมู หมูอยู่ข้างๆ เอากดไม่ติด Hello สวัสดีจ้า มาอยู่ด้วยกันไหม
น่ากลัว
ทำไม
จะลักพาตัว
อืม
เอ๊ะยังไงดีนะแต่ถ้าใช้หินด้วยก็จะดี อุ้ยเทมไม้สปูนแล้วหายเอามาดิ
อะไรคือไม้สปูด
ไม้สีดำที่เทมเอามาสร้างเป็นเสาบ้านไงเอามา
<laughs> ทำไมหรอมีอะไรทำไมคิด
ก็โลกมีตั้งหลายสแต็ก
มีแค่หนึ่งนะ
ก็มีสองสองหนึ่งสแต็กครึ่ง
คือจะมีแค่หนึ่งไง
แต่เรามีสองสแต็กหนึ่งสแต็ก
เราต้องแบ่งครึ่งกันนะครึ่งหนึ่งของสี่สิบสองคือยี่สิบเอ็ดใช่ ยี่สิบเอ็ด เอาไปนะแบ่งกันแบ่งกันของมันมีคนละครึ่งครึ่งเออ
อ่างั้นเดี๋ยวเราแบ่งให้
แบ่งอะไรอุ้ยวางหิน
ยี่ห้ามันจะครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่
ครึ่งหนึ่งของยี่สิบห้า
เอาไปยี่เอาสิบสามไปเอาไปสิบสามไปเอาไป โยนไปให้ละ
ตัวเต็ม
เก็บของ
มีดีนะ เออนี่ นี่เจอเหตุผลละ เออ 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 ชุดเกราะใส่ อืม กว่าจะใส่ชุดเกราะได้ ทำไมเธอมีโต๊ะคราฟด้วยเธอจำได้ว่าเธอไม่เคยมี
มันเป็นเพราะเป็นไปรักของใครสักคนหนึ่งมา
ใครสักคนก็คือคนที่กำลังสร้างบ้านอยู่ข้างๆกันนี่ไง
ใครสร้าง
มอสอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ถามดิ โลย้ายเตียงขึ้นไปนอนบนบ้านดีกว่า แต่บ้านเราต้องมีระบบรักษาความปลอดภัย
อยู่ไหน แล้ว มอสยังอยู่ในแมปใช่ไหม เอออยู่
อยู่
คิดว่าออกไปแล้ว แบบเงียบมาก
ใช่ ไม่ทักไม่คุยไม่อะไรเลย อุ้ยแต่บ้านจะติดอันนี้ไปหรือเปล่า เดี๋ยวต้องขยายเพิ่มจบ
ทำไมเราใต้ดิน
อืม
เอ้า ในดิน ในดิน เช้าแล้วนะ เช้าแล้วนะมอส ออกมาทำงานได้แล้ว
ใช่ตื่นได้แล้ว
มอสอยู่ในดิน
เป็นตุ่นเหมือนตอนหลับเหมือนตอน
เหมือนเราตอนแรกๆเลย
เออใช่ถูกต้อง
สาม
สาม
หนึ่ง สอง
สาม
หนึ่ง สอง สาม
สามหนึ่งสาม
ทำยังไงให้มันกลม อ๋อ อ๋อ ทำไม โอเค อ๋อ
ก็อ๋อไง
จะมืดแล้วเนี่ย อุ้ยมืดแล้วเราบอกเช้าแล้ว แล้วมัน
เออมอนไม่ต้องออกมาแล้วนี่ไง
<laughs> ทำไมมันไม่กลมอ่ะ
วาย
<laughs> จินตนาการส่วนนี้คือตรงกลางเป็นวงกลม เราต้องวาดวงกลมก่อนนะ อยากได้แบบความกว้างประมาณสาม สามบล็อก ตรงนี้ก็จะต้องแบบ เป็นทางเข้าเอออย่างนี้แหละ สอง เออ สาม อ๋อ นี่ไง แล้วก็ สาม อันนี้ก็คือรัศมี ใช่แหละ
มีรัศมงรัศมีซะด้วย
เราจะทำให้มันเป็นวงกลมไง
อืม
ตรงนี้ก็ต้องเป็นส่วนโค้ง แล้วก็หินก็หมดแล้ว
เอาเลย จะมืดอีกแล้วเนี่ย
นอนเลยไหมพี่
นอนได้เหรอ
เรายังไม่ได้ไปทำเตียงให้เลยแต่เรายังไม่เจอกันด้วย
ปล้นดิ
คนไหน
ปล้นของหมู่บ้านไง
อุ้ยไฟอ่ะ ไฟอยู่ไหน
ฮะ ทอสเทมหายเหรอ
จำได้ว่าคะไฟมาไม่ใช่หรออย่าบอกนะว่า
ทอสเทมหายเหรอ
<laughs> เสียงแปลกๆทำจำได้ทำค้างตรงนี้ทำกดไปตั้งหลายครั้งนะใช่ว่า
ตัวเต็มเปล่า
ใช่ใช่มีอยู่ไหมไม่มี
อามีให้
กี่อันเออ
โอ๊ย
เออ
เออเออจบจบจบคลิปเตอะ
<laughs> เอา
รอต้องไปเคลียร์เมมก็วาร์ปไหมล่ะวาร์ปไหมหรือว่าจบไปเลย
จบเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวมีตอนต่อไป <laughs>